สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับน้องไอซ์อีกแล้วนะคะ จากบริษัท ktndevelop นะคะ บริษัทของเรารับออกแบบดูแลโปรโมทเว็บไซต์นะคะ ผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook YouTube และ ไลน์ โอ เอ ค่ะ วันนี้นะคะไอซ์จะมาบอกวิธีการติดตั้ง Google Search Console นะคะ ให้กับเว็บไซต์ของคุณค่ะ ก่อนที่ไอซ์จะมาบอกวิธีการติดตั้งนะคะ มาทำความเข้าใจกันอีกครั้งดีกว่าค่ะ ว่าตัว Google Search Console เนี่ยคืออะไร แล้วทำไมคุณต้องติดเจ้าตัวเนี้ยลงไปในเว็บไซต์ของคุณ อย่างแรกเลยนะคะ ตัว Google Search Console เนี่ยคือเครื่องมือที่ใช้ในการตรวจสอบติดตาม และดูประสิทธิภาพการแสดงผลของเว็บไซต์ของคุณ ซึ่งประสิทธิภาพของเว็บไซต์เนี่ยนะคะ จะส่งผลต่อการจัดอันดับเว็บไซต์ของคุณบน Google อีกด้วยค่ะ และข้อดีของเจ้าตัว Google Search Console ก็คือทำให้คุณสามารถตรวจสอบได้ว่าคนที่เข้ามายังเว็บไซต์ของคุณ เข้ามาด้วย keyword คำว่าอะไร และคุณนะคะยังสามารถดูค่า ซี ที อาร์ ที่หมายถึงอัตราการคลิกเข้าชมเว็บไซต์ได้อีกด้วยค่ะ และเจ้าตัว Google Search Console เนี่ยนะคะยังเป็นเครื่องมือฟรีที่คุณสามารถติดตั้งได้เองง่ายๆอีกด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะทุกคนคงอยากรู้แล้วว่าเจ้าตัว Google Search Console เนี่ยมีวิธีการติดตั้งยังไง ตามไอซ์ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกนะคะให้ทุกคนนะคะพิมพ์ไปที่ช่องค้นหาของ Google นะคะว่า Google Search Console แบบนี้เลยค่ะ และคลิกเข้าไปที่ Google Search Console Tool ตามในคลิปเลยนะคะ และหลังจากนั้นนะคะก็จะขึ้นแบบในคลิปมาเลยนะคะ ให้ทุกคนคลิกไปที่เริ่มใช้งานได้เลยค่ะ และเลือกคำนำหน้า ยู อาร์ แอล ตามไอได้เลยค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยไปกด Copy Link ตัวเว็บไซต์ที่คุณต้องการติดเจ้าตัว Google Search Console มาได้เลยค่ะนำลิงก์ที่ Copy นะคะ มาวางในช่องและกดคลิกดำเนินการต่อได้เลยค่ะ และพอขึ้นหน้าต่างเล็กๆ แบบนี้มานะคะ ให้ทุกคนรอสักครู่ค่ะ เพราะระบบนะคะกำลังทำการยืนยัน property อยู่ค่ะ หลังจากที่ระบบทำการยืนยันเสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างเล็กๆ มาแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าจะมีแถบสีเขียวอยู่ด้านบนค่ะ นั่นหมายความว่าคุณได้ติดตั้งเจ้าตัว Google Search Console เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเว็บไซต์ของคุณเนี่ยได้เชื่อมโยงเข้ากับตัวเครื่องมือ Google Search Console เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ คราวนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการดูสถิติจากใน Google Search Console กันค่ะ แต่ไอ้ขอเลือกดูสถิติจากเว็บไซต์ที่เคยติดมาก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราติดทันทีเนี่ยเจ้าตัวสถิติมันจะยังไม่ขึ้นค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ถ้าคุณติดหลายเว็บไซต์เนี่ยให้คุณเลือกดูเว็บไซต์ที่คุณต้องการดูสถิติค่ะ แล้วก็จะมีกราฟตัวเลขขึ้นมาแบบในคลิปเลยนะคะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยนะคะ คุณสามารถนำไปวิเคราะห์วางแผนทำคอนเทนต์ใหม่ๆ เพื่อที่จะปรับปรุงเว็บไซต์ของคุณให้มีคุณภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการติดตั้งเจ้าตัว Google Search Console นะคะ แต่คลิปหน้านะคะ ถ้าใครอยากให้ไอซ์สอนหรืออยากให้ไอซ์ติดตั้งอะไรอีก สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ ไอซ์ขอตัวลาไปก่อนกับคอนเซปต์แบบเดิมที่ว่า KTN We Go Together ให้เราเติบโตไปกับธุรกิจของคุณค่ะ สวัสดีค่ะ